แหวนแต่งงานรูปทรงไหนที่ทำให้นิ้วของคุณดูเรียวยาวและแตกต่างไม่ซ้ำใครแบรนด์ petchpantra วันนี้จะมาแนะนำแหวนเพชรที่คนที่กำลังนิยมในช่วงนี้ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ตอนนี้เพชรแฟนซีกำลังมาแรง เพชรแฟนซีนั้นคืออะไร เพชรแฟนซีก็คือเพชรรูปทรงอื่นๆที่นอกเหนือจากเพชรทรงกลมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเค้กจะมาแนะนำให้ดูทั้งหมดถึง สาม รูปทรงด้วยกันค่ะ รูปทรงแรกที่คนนิยมนะคะ นั่นก็คือแหวนเพชรทรงโอวัลค่ะ เพชรทรงโอวัลนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าดูจาก reference นะคะ ก็คือจะดังมากเพราะว่าคุณณเดชน์ยาย่าใช้เป็นแหวนขอแต่งงานนั่นเองค่ะ เป็นเพชรลักษณะทรงวงรีนะคะ เพชรทรงแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นทรงกลมทำให้นิ้วของคุณดูเรียวยาวด้วยนะคะ แหวนที่ใส่อยู่ในนิ้วของเค้กนะคะ ก็จะเป็นแหวนเพชรโอวัลทรงหนึ่งกะรัตนั่นเองค่ะ shape ที่สองนะคะที่คนนิยมมากๆตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเพชรทรง pear shape ค่ะ จริงๆแล้วเพชรทรง pear shape นะคะ เราสามารถเรียกว่าทรงลูกแพรหรือทรงหยดน้ำก็ได้ ทรงประเภทนี้นะคะ ส่วนมากเลยเขาจะมานิยมทำเป็นจี้หรือต่างหูค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็ไม่นิยมทำแหวนแต่งงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะดูอ่อนหวานแล้วก็ดูอ่อนช้อยที่สำคัญนะคะ ไม่ค่อยมีคนทำค่ะ ส่วน shape สุดท้ายนะคะ shape ที่ สาม คือ shape ทรงเพชรมาคีหรือเพชรทรงเมล็ดข้าวสารนั่นเองค่ะนี่นะคะ ตอนนี้มาเป็นกระแสเพราะว่าคุณแมทเพรนีค่ะ ใช้แหวนทรงนี้นะคะ เป็นแหวนที่คุณแฟนนะคะ ขอแต่งงานนั่นเอง เพชรทรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพชรที่เรียวยาวมากที่สุดนะคะทำให้นิ้วดูเรียวยาวและเป็น favorite ของเค้กด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และข้อควรรู้สำหรับการดูเพชรเพศนี้นะคะ ต้องบอกกันว่าเพชรทรงกลมเนี่ยเขาจะมีมาตราส่วนก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นทรงกลมเท่ากัน แต่เพชรทรงโอวัลเพชรทรงมาคีหรือเพชรทรง pear shape นะคะ ก็จะมีรูปลักษณะที่ผอมยาวอ้วนไม่เท่ากันค่ะสำหรับเพชรหนึ่งกะรัตนะคะ ความกว้างคูณยาวจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณเจ็ดจุดห้า ค่ะ ส่วนเพชรทรง pear shape นะคะ ก็จะไม่เหมือนเพชรโอวัลนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ แปดจุดสามคูณห้าจุดห้า ค่ะ ส่วนเพชรมาคีเนี่ยจะมี shape ที่ลักษณะพิเศษที่สุดเลยนั่นก็คือ สิบคูณห้า มิลนั่นเองค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าชื่นชอบเพชรประเภทนี้นะคะ และอยากจะรู้ option อื่นๆเพิ่มเติมไซส์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ